เรียนท่านประธาน ท่านผู้อำนวยการ คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวมาริสาเสริมศรี นักศึกษาชั้นปริญญาตรีปีที่สี่ คณะศิลปศึกษา สาขาวิชาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา แขนงวิชาดนตรีไทย ห้องเรียนเครือข่ายวิทยาลัยนาฏศิลปนครราชสีมา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ขอนำเสนอศิลปนิพนธ์ในเรื่องโทนโคราช กรรมวิธีการทำโทนโคราช บ้านป่าบง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของโทนโคราช เพื่อศึกษากรรมวิธีการทำโทนโคราช บ้านป่าบง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ขอบเขตของการวิจัย หนึ่ง ศึกษาประวัติความเป็นมาของโทนโคราช จังหวัดนครราชสีมา สอง ศึกษากรรมวิธีการทำโทนโคราช บ้านป่าบง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา นิยามศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการวิจัย โทนโคราช หมายถึง เครื่องดนตรีประเภทตี ทำด้วยดินเหนียว ปั้นเป็นรูปโทน ขึงด้วยหนังงูหรือหนังตะกวด มีรูปลักษณะและเสียงเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น กรรมวิธีหมายถึง กระบวนการ ขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆในการทำโทน ดินเหนียวด่านเกวียน หมายถึง ดินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นชนิดยืดและหดตัวสูง ขึ้นรูปได้ดี และเผาได้โดยไม่บิดเบี้ยวหรือแตก ล่อ หมายถึง ดินที่ปั้นเป็นแท่งยาวๆพอประมาณ ไว้ต่อในการขึ้นรูป ลุ่ม หมายถึงการเผาระยะแรกก่อไฟไว้ที่ปากเตา อุดเตา หมายถึงการเผาระยะที่สอง การใส่ฟืนให้เต็มปากเตา ควันจะเป็นสีดำ ขึ้นปล่อง หมายถึงการเผาระยะที่สาม อุณหภูมิในเตาจะสูงเป็นสีแดง และไฟสีส้มจะแลบออกมานอกปล่อง ความเป็นมาด่านเกวียน ด่านเกวียนนั้นแต่เดิมพ่อค้าจากนางรอง บุรีรัมย์ สุรินทร์ ขุนหาญ ขุนขันธ์ เรื่อยไปจนถึงเขมร จะเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายกับพ่อค้าชาวโคราช และจะพักกองคาราวานเกวียนกันเป็นประจำ จนได้ชื่อว่าด่านเกวียน ด่านเกวียนดินแดนแห่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำมูล มีการส่งเสริมให้ประชากรปั้นโอ่งปั้นอ่างไว้ใช้เอง ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งเดิมชาวบ้านจะมีอาชีพทำนาทำไร่ ต่อมาได้มีชาวขาเข้ามาทำงานก่อสร้างโบสถ์ และได้นำดินมาปั้นเป็นภาชนะและเผาเก็บไว้ใช้สอยในครัวเรือน เมื่อชาวบ้านเห็นก็เกิดความสนใจ และฝึกฝนฝีมือการทำเครื่องปั้นดินเผาจนเกิดความชำนาญและยึดเป็นอาชีพเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ความเป็นมาโทนโคราช โทนโคราชเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านประจำจังหวัดนครราชสีมา มีมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มีการใช้โทนตีประกอบการรำโทน ประกอบการเลี้ยงศาลตาปู่ และละเล่นในช่วงสงกรานต์ โทนโคราชหน้าโทนจะขึงด้วยหนังงู หนังตะกรวด และหนังวัว ส่วนตัวโทนจะทำด้วยดินเหนียวด่านเกวียน ซึ่งเป็นดินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น และมีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ทำให้ทางราชการประชาสัมพันธ์ไว้ในคำขวัญประจำจังหวัดคือ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ส่วนประกอบโทนโคราชประกอบด้วยร่างโทน หนัง หวาย หรือเชือก ลักษณะรูปทรงของโทนประกอบด้วยส่วนที่เป็นก้นโทน ปีโทน และหม้อโทน กรรมวิธีการทำโทน การเตรียมดิน ดินที่ใช้ในการปั้นจะเป็นดินเหนียวสีดำกับดินทรายร่วน รดน้ำและหมักไว้ในบ่อหมักหนึ่งคืน นำดินมาโม่ให้ดินผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมไว้ใช้ปั้น โดยทำไว้เป็นท่อนๆ ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร การปั้นโทน นำแป้นภมรมาวางบนแป้นหมุน ใช้ดินเหนียวยึดแป้นภมรแต่ละมุมให้ติดกับแป้นหมุน เกลี่ยทรายให้ทั่วภมร แล้วนำดินมาทุบให้พอประมาณ กำหนดขนาด ขูดขอบดินออกแล้วนำล่อมาปั้นต่อกันจนได้ส่วนที่เป็นหม้อ ทำการรีดดิน เกลี่ยดินและผัดดินให้เรียบเนียน แล้วนำไปผึ่งแดดให้ดินหมาดๆ จากนั้นก็ขูดขอบดินข้างบนออก แล้วนำล่อมาปั้นต่อกันจนได้รูปทรงของปี รีดดินให้เข้ากัน ใช้ฟองน้ำกับผ้าชุบน้ำผัดดิน นำหวีเกลี่ยดินให้เรียบเนียน ใช้ผ้าจับขอบและรีดดินให้ได้เป็นส่วนของก้นโทน รอให้ดินหมาดๆแล้วขึ้นลาย จากนั้นก็นำเข้าโรงผึ่งดิน การผึ่งโทน การผึ่งโทนมีความสำคัญมาก ถ้าผึ่งในที่ที่มีลมโกรกมากจนเกินไป จะทำให้โทนแห้งเร็วและแตกเสียหาย จึงมีการสร้างโรงเรือนที่มีลักษณะหลังคาแหลมเทลาดลงมาทั้งสองข้าง พื้นล่างโรยด้วยทรายไว้ค่อนข้างหนา การผึ่งโทน ดินต้องไม่แห้งจนเกินไปหรือชื้นเกินไป เพราะจะทำให้การเผาแตกเสียหายมาก สังเกตดูสีดินต้องไม่เข้มหรือจางจนเกินไป จะออกสีขาวนวลๆ การเผาโทน เตาที่ใช้ในการเผาจะเป็นเตาทุเรียน ใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการเผา การเผาจะเผาเป็นสามระยะคือ ระยะแรกการรมไฟหรือลุ่ม เป็นการรมไฟไล่ไอน้ำออกจากร่างโทน โดยก่อไฟอ่อนๆไว้ที่ปากเตา ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันหนึ่งคืน จึงเผาในระยะที่สองที่เรียกว่าสุมไฟหรืออุดเตา โดยจะใส่ฟืนให้เต็มปากเตาอยู่เสมอ อุณหภูมิภายในเตาจะสูงขึ้น สังเกตได้จากควันไฟและเขม่าวดำที่พุ่งขึ้นมาจากปล่อง ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการอุดเตา และเผาในระยะที่สามที่เรียกว่าเร่งไฟ อุณหภูมิจะสูง ไฟจะเป็นสีแดง ร่างโทนที่อยู่ภายในเตาจะเป็นสีแดงมัน ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง แล้วปิดปากเตา ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน จึงนำร่างโทนที่เผาออกมา การขึงหนังโทน นำหนังมาวัดกับขนาดของหน้าโทน แล้วตัดให้ห่างจากที่วัด หนึ่ง เซนติเมตร ทำการเจาะรูโดยใช้หัวแม่มือวัดระยะห่างของช่องที่เจาะ แล้วเย็บขอบตามที่เจาะรูไว้จนรอบ นำหนังไปแช่น้ำทิ้งไว้ เพื่อจะนำมาขึ้นหน้าโทน จากนั้นถักรัดเอวจนรอบตัวโทน แล้วนำหนังมาวางประกบบนหน้าโทน ร้อยเชือกทั้งสี่ด้าน เพื่อไม่ให้หนังขึงผิดรูปที่วางไว้ จากนั้นก็ร้อยเชือกที่เหลือให้หนังติดกับตัวโทนจนเสร็จ โดยจะมีตะปูไว้สำหรับขยับรัดเอวให้ขยายออกเพื่อง่ายต่อการขึ้นรูป แล้วทำการทดสอบเสียง การเก็บรักษาโทน เมื่อใช้งานเสร็จ ทำความสะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดหนังหน้าโทนเบาๆ และคว่ำหน้าโทนให้อยู่กับพื้น ยัดเศษผ้าลงไป เพื่อป้องกันแมลงเข้าไปเจาะหนัง และเก็บในที่ที่เหมาะสม
ครอบครัวปู่ปั่นบุญเนตร ช่างปั้นโทนโคราช ผลจากการศึกษาเรื่องโทนโคราช กรรมวิธีการทำโทนโคราช บ้านป่าบง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา พบว่าโทนโคราชเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดนครราชสีมา เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น ทำด้วยดินเหนียวปั้นเป็นรูปโทน หน้าโทนจะขึงด้วยหนังงู หนังตะกวด และหนังวัว ดินที่ใช้ในการปั้นจะเป็นดินเหนียว ซึ่งเป็นดินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา ทำให้ทางราชการประชาสัมพันธ์ไว้ในคำขวัญประจำจังหวัดว่า เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน โทนโคราชมีมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มีการใช้โทนตีประกอบการรำโทน ประกอบการเลี้ยงศาลตาปู่ และละเล่นในช่วงสงกรานต์ กรรมวิธีการทำโทนโคราชจะแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนด้วยกันก็คือ หนึ่ง การเตรียมดิน การปั้นโทน การผึ่งโทน การเผาโทน การขึงหนังหน้าโทน การเก็บรักษา ในทุกขั้นตอนการทำนะคะ การเลือกวัสดุอุปกรณ์ช่างจะมีความชำนาญละเอียดประณีตพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ไพเราะและดังก้องกังวาน ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ควบคุมศิลปนิพนธ์ อาจารย์ทูลทองใจซึ่งลำ อาจารย์วาสนาลมโพ อาจารย์จักกิจเสงกิ่น อาจารย์ประภาเที่ยงแช่ม อาจารย์ยงยุทธไปสุข และทุกๆท่านที่ได้ให้คำแนะนำและคำปรึกษา ลำดับต่อจากนี้ไป เป็นการสาธิตการตีโทนโคราช ซึ่งประกอบด้วย จังหวะลำโทน จังหวะบิกินยักไหล่ จังหวะโมฮอค และจังหวะคาลิปโซ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้ะ
สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า
ดิฉันขอจบการนำเสนอศิลปนิพนธ์เรื่องโทนโคราช กรรมวิธีการทำโทนโคราช บ้านป่าบง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้ะ